ข็งแรงแข็งแกร่งแค่ไหน
วันนี้ครับขวัญพิชิตนะครับเจ้าของแชมป์ จากบุรีรัมย์นะครับอำเภอชำนิบุรีรัมย์ชนะยี่สิบสองเสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครนะครับน็อกเก้าครั้งส่วนผู้ท้าชิงครับเบนมานาคิวก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับเป็นนักชกไร้พ่ายชนะรวดเก้าน็อกสองครั้งมาจากเมืองสะบวงก้าครับ อายุดีแค่ยี่สิบเอ็ดปีครับเกิดเก้ามีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรแล้วก็มาจากสังกัดของ เอ็ม พี Promotion ของแมนนี่ปาเกียวครับถือว่าเป็นนักมวยที่ของจริงแน่นอนครับขอบคุณข้อมูลจากสยามกีฬามวยโลกมวยสยามนะครับ มวยสยามครบรอบยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับที่สิบสามเหรียญพระรามเก้าครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณประชาหิตกุล คุณประภานะครับศรีนนท์หรือว่าเหตกุลจากเดลินิวพร้อมทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็มวยสยามรายวันด้วยครับ แล้วก็รายการในศึกวันทรงชัยสุดยอดนะครับในวันที่ห้ารายการนี้ก็โปรโมเตอร์มหาชนกลับมาจัดก็แฟนมวยรอเฮว่างั้นเถอะเปิดหัวมาดูว่าสุดยอดจริงๆเลยงานนี้นะครับมาดูว่าธนนชัยทอแสงเทียนน้อยกับเมืองไทยสอบุญเยี่ยม
กลับมาครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับศึกวันทรงชัย
โอ้โห ครับ
มีมวยย้อนยุคได้ข่าวนะครับ
โอ้ แรมโบ้กับหลังสวน
โอ้โหในอดีตเป็นไงครับ
คู่นี้โอ้โห คู่นี้นี่ท้าทายกันมาสุดๆเลยอ่ะเอามาดูบนเวทีก่อน
ครับ
เงินอาชีพเหมือนเดิมนะครับเงินอาชีพมากมายด้วยกัน
แม่
โอ้ย
อ้าวลุยเลยครับสมปูซันครับ ห้าพัน ครับต้องภายในสามยกแต่เราโอ้ยต้องระวังครับขวัญพิชิตตอนนี้ครับเบนโอ้ยขวัญพิชิตโอ้ย
โอ้ย โอ้ยระวังระวัง โอ้ย
แม่ โอ้ย ประมาทครับ โอ้โห นี่ครับต้อง โอ้โหขวัญพิชิตครับ กรรมการครับนับก่อน
โอ้ย
โอ้ย
เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้โอ้ย
เวลาเหลือเยอะครับ
เสียวไส้เลยนะครับขวัญพิชิต โอ้ยโอ้เอาเอาโอ้โดนโดน
โอ้ย
ไม่ มาแฟนๆเอาใจช่วยบอกให้กอดก่อนให้กอดก่อน
โอ
โอ้ย้
ยแม่ตอนนี้ครับล็อกไว้ก่อนครับตอนแรกของพิชิต แม่ ล็อกไว้เลยเอาโอ้ยช่วงนาทีวิกฤตเลยครับตอนนี้
โอ้ย เสียวไส้เสียวไส้น่าจะ
พยายามจะบวกครับ
โอ้ย
นี่ของเขายังไม่เคยแพ้ใครนะครับ
โอ้ย
โอ้โหเก้าครั้ง
หน้าอย่าเปิดหน้าอย่าเปิดโอ้ยโดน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 อีกแล้ว
โอ้ย ต้องประคองครับโอ้เอาเลยครับ
โอ้กอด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 
แม่ล็อกไว้ก่อนเลยโอ้โห
โอ้ ต้องรักฉันนานๆไว้ก่อนโอ้ยเสียวไส้เสียวไส้เอา
ครับ นี่แหละครับมวยสังกัดของแมนนี่ปาเกียวนะครับ เอ็ม พี Promotion ส่งมานอกบ้านครั้งแรกนี่โอ้โหน่ากลัวขวัญพิชิตครับ
นี่แหละครับ ที่คุณสันชัยเรียนให้ทราบนะครับว่าในนามของแมนนี่ปาเกียวนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ปิดให้ดีปิดให้ดี
แม่ต้องผ่านวิกฤตให้ได้ก่อนครับขวัญพิชิต
โอ้ย อย่าเพิ่งอย่าไปเลย โอ้โหเสียวไส้
โอ้โห
โอ้ย
เมาเลยครับ
ปลายยกปลายยกแล้วปลายยกแล้วปลายยกแล้วเอ้าปลายยกแล้วปลายยกปลายยก
เอ้า เอาเลยครับถอยมาแล้วขวัญพิชิตตั้งลำได้หรือเปล่าขวัญพิชิต
เอ้าปลายยกปลายยก โอ้ย
เอ้านี่เวียงครับเวียง
ยังยังยังเวีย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 ง
โอ้โหแต่เวียงเนี่ยก็ลุกช้าได้เหมือนกันนะแบบนี้
เสียวไส้มากจริงๆเลย
ครับ
โอ้หมดยก ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้านะครับยกแรกของเราโดนเยอะเลยเป็นพายุบุกแคมเลยนะครับมาแบบทอร์นาโดเลยตั้งหลักไม่ทันตั้งหลักไม่ติดเลยนะครับเบนาเค เบนมานาคิวนะครับโอ้โหนักมวยชาวฟิลิปปินส์รายนี้อย่างที่คุณสัญชัยเรียทราบนะครับว่าในนามของเมนี่ปาเกียวด้วย
โอ้ย ครับในนามของ เอ็ม พี Promotion นะครับอันนี้ปลาเกียวมาชนะรวดยังไม่เคยแพ้ใครครับขอบคุณเอเอ็มร้อยห้าสิบครับขอบคุณอเนกจิตขจรเกียรติกาแฟโบราณตรามังกรบินนะครับคุณสมชายมนาวิทยาการโมโกะครับสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างทุกชนิดครับโอ้โห
มาลุ้นต่อยกสองวันนี้ทางอมชินเยลนะครับบริษัทมิลลิเมตรจำกัดพร้อมทางสมุนจีนนะครับจิวเจิ้งปูเซินศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ทุกแคปซูลนะครับต้องมีต้องมีอักษรจิวเจิ้ง วันนี้อมิรินทร์พรหมทานจะมอบอีกรางวัลอีกอ้าวคุณช้างมีอะไร
ห้าพันนะครับคุณอมรินทร์พประธานสมปูดเซินนะครับ
โอ้โห
มาแต่ต้องต้องก่อนจะน็อกเขาที่ต้องประคองประคองตัวให้รอดก่อนครับ
อ้าวมาดูบนเวที วันนี้เราใจดูเดือดขนาดนี้นะครับ วันที่ห้าวันทรงชัยธนนชัยกับเมืองไทยคู่ต้นเลย
โอ้โหยังมาแรงเหลือเกินครับทางด้านเบนมานาคิว นี่แหละครับความพิชิตอาจจะยังไม่หายมึนนะครับอาจจะยังไม่ฟื้นเต็มร้อยครับ โอ้โห
แม่เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราเสียแชมป์ไปคนหนึ่งนะครับคุณสมิงขาวครับ
ใช่ใช่ วันนี้ วันนี้ไม่น่าจะวันนี้ไม่น่าจะซ้ำรอย
ครับ
อ่า
ดูแล้วเราโดนเร็วก็จริงแต่ว่าเขาก็ใช้พลังใช้แรงเยอะนะครับในยกแรกดูเขาใช้แรงเยอะมากนะครับเบนคิว
โอ้โห
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่ครับคุณแสนชัยน้ำเงิน
ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
โอ้โหเอ้า
แล้วที่สำคัญคือคุณสมิงขาวครับมวยซ้ายครับมวยซ้ายแบบแมนนี่ปาเกียว
นี่ โอ้โหดูดิ
มวยซ้ายเหมือนกันครับ
แล้วก็เป็นมวยสังกัดปาเกียวด้วย
ต่อยไม่ โอ้โหสังกัดปากเกียวด้วยแล้วต่อยไม่เลิกดูดิ
โอ้ยของเราหลุดครับ ออกหมัดแล้วยังหลุดไม่โดนระวังเขาสวนด้วยนะครับ
ของเราต้องระวังนะคุณสันชัยนะ
ครับ
ต้องระวังเยอะเลยอ่ะ
แต่อย่างน้อยประสบการณ์เนี่ยการออกนอกบ้านเป็นครั้งแรกของเขาครับอาจจะมาแรงในช่วงต้นเพราะฉะนั้นต้องยื้อไว้ก่อน
อืม นี่นี่ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ครับ
ไม่จำเป็นไม่แลก
คือของเขาอาจยังผ่อนสั้นผ่อนยาวไม่เป็นนะครับยกแรกได้นับก็จริงแต่ว่าใช้แรงเยอะมากครับคุณสมิงขาวครับ
วันนี้คุณหมอเสงก็มีรางวัลด้วยนะครับคุณหมอเสงดูอยู่ที่บริษัทด้วย อ้าว อ้าว อะไร
อ้าวอะไรครับ
ต้องระวังครับมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
ยัง โอ้แตก แตกแล้วชนกันครับ
ศีรษะครับศีรษะชนกันนะครับคิ้วขวาเราแตก
แตกของเราแตก แตกแตก
ศีรษะครับศีรษะชัดเจนเพราะว่า
โอ้ ย
มวยซ้ายกับมวยขวาเข้าไปบวกกันเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูภาพช้า
แตกแตกครับเลือดโกกเลย
ว่าตามกติกาถ้าแตกแบบอุบัติเหตุนะครับแตกแบบอุบัติเหตุนี่จะเสมอนะครับ
เนี่ย
ครับ
เป็น technical draw นะครับเสมอแบบอุบัติเหตุ
อืม โอ้ยดู
เดี๋ยวดูครับว่าเราชกต่อไม่ไหวนี่
เสมอครับ เลือดโกกเลยอ่ะ เลือดไหลไม่หยุดนะครับดูนายแพทย์อุดดูอุดก่อนฮะจะให้ต่อยหรือไม่ให้ต่อยปรึกษาแล้วนะครับปรึกษาก่อน
คือถ้าเกินสี่ยกแล้วจะรวมคะแนนนะครับนี่อยู่ในภายสี่ยกนะครับถ้าชกต่อไม่ไหวนะครับตามกติกาครับตามกติกา
ครับ ฮะ
ถ้าชกต่อไม่ไหวนี่
ไม่ไหวนะครับ
นี่ครับชกต่อไม่ไหวนะครับ คือตามกติกานะครับตามกติการะบุเอาไว้นะครับว่าเกิดอุบัติเหตุภายในสี่ยก แล้วชกต่อไม่ได้นะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ชกแล้วแตก ก็คือ ครับเป็นยกเลิกการแข่งขันนะครับ เราพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าๆชัดๆกันนะครับ
ต้องมีอีกครั้งหนึ่งแน่นอน และบังเกิดที่นครสวรรค์หรือไม่ ติดตามผลงานวันทรงไทย ลบสี่ครึ่งต่อไปแล้วกันครับ ยังกังขา
นี่ภาพภาพช้าครับดูนะครับ จังหวะนี้ครับแลกกันอยู่และนี่ครับ นี่เป็นจังหวะช่วงที่โดนเข้าไปครับทางด้านขวัญพิชิตพลาดนะครับพลาดโดนซ้ายของทางด้านมานาคิวเข้าไปครับนี่เป็นช่วงนาทีวิกฤตเลยนะครับ
นี่ยกแรกนะเนี่ย
โอ้โหนี่เกือบนะครับนี่ยังดีครับหัวจิตหัวใจนี่ยังเกินร้อยครับ
นี่ยกแรกคุณสารชัยนี่ยกแรกนะ
โอ้ย ครับ
โอ้โหแกนี่ระดมต่อยเป็นปืนกลเลยอ่ะ
ฮะ
มาแบบพายุเฮอริเคนเลยนะครับ
คือผู้ประเภท
เออ
มาติงต้นเลยนะเร่งเลย
ใช่ แล้วเดี๋ยวมาดูภาพอีกนิดนึงที่ว่าตรงไหนนะครับที่ว่าศีรษะชนกัน
ครับ แหม จังหวะนี้ลุยเข้าไปครับแลกกันอยู่
แม่แกก็นำตลอดนะครับ ของเรานี่เริ่มเริ่มฟื้น
นี่ฮะ
เริ่มฟื้นแล้วนะครับคุณสารชัย
ครับนี่ครับเริ่มแรกนี่ครับโอ้เต็มเต็มครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับเป๊ะเลยเป๊ะเลยนี่แหละครับโอ้โห
จังหวะนี้ศีรษะชนเลยนะครับ
ชน นี่แหละครับ ชนเต็มที่เลยครับ
เต็มที่ครับชัดเจนครับ
โอ้โหเนี่ยไปเลยนะครับแตกเลยทีเดียวครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาบนเวทีครับ
กลับมาชมศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันสิงห์เดือดจากอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับคู่เอกของรายการจบเร็วแล้วก็ค่อนข้างเหลือเชื่อนะครับหลังจากที่ขวัญพิชิตนั้นเกือบเอาตัวไม่รอดในยกแรกแต่ว่ายกที่สองสู้กันสนุกนะครับและปรากฏว่าเกิดแลกหมัดแล้วศีรษะชนกันเกิดแผลแตกนะครับแพทย์สนามดูแผลแตกแล้วขวัญพิชิตนั้นชกต่อไม่ได้นะครับแผลอันตรายนะครับที่คิ้วขวาตามกติกาของ ดับเบิลยู บี โอ หรือว่าองค์กรมวยโลกนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุภายในสี่ยกนะครับเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ชกแล้วทำให้คู่ต่อสู้แตกเป็นอุบัติเหตุสี่ยกจะ เสมอกันนะครับจะเสมอกันผลการชกคู่นี้เสมอกันครับ กรรมการธนวัฒน์ครับชูมือให้กับทั้งคู่ครับเสมอกันนั่นหมายถึงว่าแชมเปี้ยนยังอยู่กับขวัญพิชิต สิบสาม เหรียญเอ็กซ์เพรสนะครับ ถ้าเกินสี่ยกจะรวมคะแนนแต่ว่าภายในสี่ยกนั้นผลเสมอกันนะครับเป็น technical draw นะครับ กรรมการแสวงคาดเข็มขัดนะครับคุณถาวรชมสาครนะครับคุณทวีศักดิ์พรจจานะครับแล้วก็ผู้ให้เกียรติคาดเข็มขัดนะครับท่านรองสมดีคชายั่งยืนคุณมานพศรีพึ่งนะครับคุณธานินวิชิตกุลนะครับในอำเภอชุมแสงร่วมกันแสดงความยินดีนะครับ กับขวัญพิชิต สิบสาม เหรียญเอ็กซ์เพรสเสมอนะครับผลการชกถือว่าเสมอกันในยกที่สอง เสมอแบบอุบัติเหตุนะครับนี่คือกติกาที่ ดับเบิลยู บี โอ หรือว่าองค์กรมวยโลกกำหนดเอาไว้รวมทั้งสถาบันอื่นๆนะครับ หลังจากที่แสดงความยินดีกันแล้วนะครับกับเข็มขัดแชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี โอ Oriental รุ่น Flyweight นะครับต่อไปเป็นเรื่องของกำลังใจนะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยคุณถาวรชมสาครนะครับมอบให้ คุณทวีศักดิ์พรสัจจะนะครับจากห้างขายาตราเสือสิบเอ็ดตัวนะครับวันนี้ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานั้นอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ บริษัทแสงสุริฉัตรสองศูนย์ศูนย์สองจำกัดนะครับโดยคุณฉัตรชัยแสงสุริฉัตรนะครับ ภูตะวันนะครับภูตะวันเชิญครับ กาแฟโบราณมังกรบินโดยคุณโด่งผลเจริญนะครับ โมโกะครับวันนี้คุณสั้นสนั่นเมืองมานะครับโมโกะ ช่างหนูเมืองพิจิตรนะครับปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์บายนะครับ ยาแคปซูลโสมปูเซินนะครับโดยคุณอมรินทร์พรประธาน ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ และเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับบริษัทเลิฟแลนด์นะครับเชงเชงอิวเชงซิมอิว คุณอมรินทร์พรประธานนะครับ จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับ และยังมีพญารัตน์นะครับ ใบตัดเหล็กพญารัตน์โดยคุณสั้นสนั่นเมืองเป็นผู้แทนนะครับ ยาน้ำเสือสิบเอ็ดตัวนะครับ ในห้าง ทวีศักดิ์พรสัจจะนะครับไบเยลของไบรวูดนะครับยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวพรีเวลนะครับพัดลมแอคคอร์ดฮีโร่ไมซินครับ โสมเกาหลีตังกุยจับ เอวาครับ หมอเสงครับ บริษัท ที ซี ซี น้ำดื่มสยามจำกัด ทวินสเปเชียล ท่อน้ำไทยครับ ยาบรรเทาริดสีดวงตราใบห่อ ดีโคเจน ยังมีนีเวียฟอร์เมนครับ นิสสันนาวาร่า นั่นเป็นผลการชกของคู่เอกในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันสิงห์เดือดนะครับพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่ต่อไปครับ